ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับทนายคนเดิมอีกแล้วนะครับวันนี้เป็น รีวิวล้อแอมป์ volume สองนะครับ แอมป์ล้อผีสิงนะครับลื่นจนต้องร้องขอชีวิตจริงๆครับอันนี้ คือ มีลูกค้าแฟนเพจถามมานะครับว่า ทนายถ้ามันไม่ลื่นอย่างตัวเนี้ยจะให้ทำไงคือผมบอกได้เลยครับคือล้อตัวเนี้ยก่อนที่มันจะมาเป็นรูปล้อเนี่ยขอบซี่ แล้วก็ดุมอันเนี้ยคนทำเขาส่งมาให้ผมดูก่อนนะครับว่าเขาจะทำยังไง เขาจะทำยังไงดีเพราะว่าเขาก็เป็นลูกค้าเก่าผมนี่แหละครับแต่ว่าเขาอยากทำตรงเนี้ยผมก็เลยบอกว่ายังไงส่งพวกของมาให้ดูก่อนแล้วกันแต่ตัวเนี้ยมันพิเศษแอมป์ตัวนี้นะครับพิเศษกว่าแบรนด์อื่นที่ผมชอบก็คือความลื่นของดุม เท่านั้นเลยครับคือขอบเนี่ยคล้ายๆกับแบรนด์ทั่วๆไปครับของแบรนด์ที่ไทยทำนะคือทั่วๆไปครับคือขอบเนี่ย คล้ายกัน แต่ว่าเรื่องของดุมเนี่ยพิเศษจริงๆไม่มีอีกแล้วครับดุมที่ เป็นลูกปืนนี่นะครับลื่นกว่าลูกปืนเซรามิกในล้อแบรนด์ผมกล้าท้าเลยคือลื่นกว่าลูกปืนเซรามิกในล้อแบรนด์ของที่ไทยทำเนี่ยครับลื่นกว่าแน่นอนแต่ตัวนี้เป็นลูกปืนญี่ปุ่น เอส เอส เค นะครับเป็นลูกปืนตลับ คือมันไม่มีอายุการใช้งานครับตัวเนี้ยซีล แน่นน้ำไม่เข้าแล้วก็ถึกทนแน่นอนครับตัวเนี้ยเซรามิกจะมีอายุการใช้งานแล้วก็ถามว่าคุณทำเซรามิกเพื่ออะไรเพื่อความลื่นแต่ตัวเนี้ยมันลื่นลื่นจริงๆลื่นกว่าผมนะที่ผมเคยเจอนะ คือในระดับดุมที่ดีๆเลยก็พวกดุมทูนดุมคิงก็หมื่นเจ็ดหมื่นแปดคู่หนึ่ง แต่เนี้ย มันลื่นแล้ววันนี้จะมารีวิวก็คือถอดล้อมาเนี่ยไม่ได้มาหมุนโชว์นะครับจะมาหมุนโม่โชว์เดี๋ยวลองดูครับ ว่ามันทำได้ แค่ไหนนะครับ โม่นะครับนี่นะครับ เป็นไงครับคือตอนที่มันมาเป็นชิ้นน่ะมันก็ประมาณนี้แล้วนะครับคือที่ผมหมุนโม่ของดุมดูนะครับเนี่ย ลื่นแค่ไหนลองดูครับไม่มีแล้วครับว่าเอาล้อแล้วก็โม่มาหมุนอย่างเงี้ยแล้วหมุนได้แบบอย่างเงี้ยลื่นขนาดเนี้ยคือเต็มที่ก็แกะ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 อยู่ที่ประมาณรอบเดียวสองรอบแต่เนี้ยดูครับ มันเป็นธรรมชาติของดุมตัวนี้จริงๆนะครับคือ ตั้งใจที่จะทำมาเพื่อความลื่นแล้วก็ในราคาที่ จับต้องได้อะเนี่ยครับดูครับ เป็นไงครับ คลิกถี่มากคืออย่างเงี้ยปล่อยฟรีแล้วกดเติมเนี่ยไม่มีว่าวครับเนี่ยครับจับเลยครับ เนี่ยครับ ธรรมชาติของ แอม ล้อผีสิงครับผมฉายาแล้วผมได้ฉายาเลยคือแอมล้อผีสิงจริงครับ สโลแกนคือลื่นจนร้องขอชีวิตครับเนี่ย เป็นไงครับ คือมีคนมาหมุนหลายคนละแล้วก็รู้สึกเขาชอบเขาบอกเลยว่ามันพิเศษแต่ตัวนี้ทำมาพิเศษจริงๆคือผมเป็นคนที่ชอบความแตกต่างผมจะทำอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นถ้าคุณไม่ต่างคุณก็ได้เป็นแค่ผู้ตามคุณก็ขายตามตามเขาสู้กันด้วยราคา คือ อ่ะล้อเหมือนกันแบรนด์เหมือนกันแล้วถ้าทำตามเขาเราขายตามเขาอ่ะเราอยากขายได้อ่ะเราก็ต้องลดราคาใช่ไหมครับคือสู้ด้วยราคาแล้วเป็นไงครับมันก็ มันก็พาพาพากันจมอะครับคือแต่อันเนี้ยผมชอบความแตกต่างของล้อตัวนี้จริงๆที่ผม นำเสนอมาคือหลายคลิปในล้อหลายๆตัวที่ผมทำมาก็ลองดูได้ครับคือถ้าผมเชียร์คือตัวนั้นคือดี เพราะว่าผมเป็นคนใช้อ่ะคือเราเห็นแล้วว่าเหวี่ยงโอเควิบเหวี่ยงมากอันนี้ครับโอเคเลยคือในเรื่องของความเหวี่ยง ผมเชียร์เพราะว่าผมมาใช้หรือว่าผมมาลองแล้วมันเหวี่ยงจริงอันนี้ผมก็เชียร์แต่ตัวเนี้ยมันลื่นจริงเหวี่ยงไหมก็เหวี่ยงครับ เหวี่ยงแน่นอนเพราะว่าเนื้อคาร์บอนลองดูได้ครับในคลิปแรกก็คือช่วงสติกเกอร์ลงเนี่ยมันก็จะเร่งความเร็วขึ้นมาเพื่อจะเหวี่ยง มันจะเหวี่ยงครับเนี่ยเนื้อเรียงผ้าคาร์บอนเนื้อเหวี่ยงจะอยู่ช่วงนี้ครับสองอันเนี้ยแล้วมันจะเหวี่ยงจริงครับตัวเนี้ยผมบอกเลย ปั่นเนี่ย สามสิบห้าสี่สิบนี่คือสบายๆครับถ้าหมกกลุ่มเนี่ยไปเลยครับตามเขาได้ตลอดไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าลื่น แล้วระยะที่จะทิ้งฟรีขาเนี่ย มันเป็นอะไรที่คุณพักได้นานอ่ะ เพราะว่าความเร็วไม่ตกครับมันจะดูดตามเขาไปเลยครับมันลื่นจริงๆแล้วมันจะดูด คือต้องคอยระวังแต่ต้องแตะเบรกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันดูดตามเขาจริงๆครับ คือเหมือนว่าเรามันจะ แรงเฉื่อยอ่ะมันจะฉุดเราใช่ไหมแต่ตัวนี้ล้อมันทำให้ไปข้างหน้าได้อีกครับแล้วมันไปจริงๆนะครับลองได้เลยครับผมกล้าท้าเพราะผมลองมาแล้ว แต่ดุมเนี่ยความพิเศษ ตอนที่มันมาเป็นชิ้นๆมันก็ลื่นอย่างนี้แล้วครับคือตัวนี้ไม่ต้อง run-in บอกทนายตัวนี้มัน run-in หรือเปล่ามันถึงลื่น มันลื่นมาอย่างนี้เลยครับตอนที่มาเป็นแค่ดุมผมปั่นดูก็อย่างนี้แหละครับเนี่ย ไม่มีแล้วครับที่จะลื่นขนาดนี้ครับดุม คืออันนี้คนทำอ่ะเขา เขาตั้งใจทำจริงๆอ่ะ คือผมว่าเขาตั้งใจอ่ะแล้วแล้วแล้วผมเองผมก็เป็นคนที่ ตั้งใจผมทำอะไรนี่ผมไม่ได้ว่าเอาเงินนำนะคือเฮ้ยร้านจักรยานตอนนี้กำลังมาว่ะ ทำมั่งดีกว่าจะได้ได้เงินอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ผมทำเพราะผมชอบผมรัก ผม อยู่ในวงการเนี้ยผมไม่ได้แบบว่ากูรูหรือว่าคร่ำหวอดอะไรนะแต่ว่าผมเริ่มเล่นจักรยานมาประมาณสี่ปี ผมปั่นมาประมาณ เริ่มปั่นเริ่มอะไรคือจากเสือภูเขาแล้วก็มาเป็นเสือหมอบ แล้วก็ มาทำจักรยาน แล้วก็มาค้าขายจักรยานเนี่ยผมขายมือสองอยู่อ่ะผม โด่งดังมาจากไอ้ ไอ้อะไรนะฉายาผมทนายคนเดิมเนี่ยก็คือมาจากเพจนะครับผมทำเพจแล้วก็ผมขายพวกของมือสองตอนนั้นผมดังมาในช่วงของมือสองแต่ผมมาทำร้านจริงๆร้านผมประมาณปีกับประมาณไม่ถึงเดือนครับที่ทำแบบเป็นรูปแบบเต็มนี้นะครับแต่ก่อนเป็นข้าวสาร แต่ว่าผมมาชอบแล้วผมก็มาถูกทางของผมอะผมรู้สึกว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มัน มันตรงกับผมอะคือร้านผมไม่มีเวลาปิดเวลาเปิดนะ โทรมาครับคือส่วนใหญ่จะเปิดเที่ยงปิดอาจจะหกโมงหรือทุ่มหรือสี่ทุ่มแล้วแต่คือถ้าไหวผมทำไหวผมก็ทำผมทำอะไรผมทำแค่ไหวแล้วล้อตัวนี้ผมบอกได้เลยคือผมทำ limit เดือนหนึ่งสามสิบถึงสี่สิบ ไม่เกินนี้ครับต่อเดือนนะครับเพราะว่าเราคุยกันแล้วกับคนทำก็คือ เอาแค่ว่าพี่อยู่ได้ผมอยู่ได้ผมพอแล้วผมไม่มีแบบว่าเป็นล้อจับไฉ่เป็นล้อแบบใครๆก็มีไม่ใช่นะครับคือ มันต้องพิเศษจริงๆอ่ะแล้วผมทำแค่ไหวผมทำแค่ผมไหวผมไหวแค่นี้ผมก็ทำแค่นี้ถ้าพี่คนตัวแทนถ้าพี่คนทำเจ้าของเนี่ยเขาจะทำเยอะอะไรเงี้ยก็คุยกันแล้วว่า คือเราทำแค่ว่าอยากให้ของดีๆอ่ะไปกับแฟนเพจอ่ะแฟนเพจผมส่วนใหญ่คือล้ออันนี้อาจจะเป็นล้อเริ่มต้นหรือล้อคู่ที่สองเพราะว่าแฟนเพจผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกชาวรากหญ้าคือผมไม่ได้ดูถูกว่าคุณรากหญ้าอะไรนะแต่คือราคาคุณดูราคามันนะ คือสองหมื่นเนี้ยนิดๆเนี่ยกับคุณภาพประมาณนี้มันควรจะเป็นสองหมื่นปลายหรือสามหมื่นนะครับตัวเนี้ย กับคุณภาพมันนะแต่คือผม ไม่รู้อ่ะผมก็เอาที่ว่าผมได้บ้างพี่เขาได้บ้าง แล้วก็คนใช้ได้บ้างก็คือ เสียเงินแล้วได้ของดีดีกว่าเงินที่เสียไป ครับอาจจะเป็นล้อคู่ที่สองคู่ที่สามหรือว่าคู่แรกเริ่มต้นเลยของชาวจักรยานที่เป็นแฟนเพจเพราะว่าผมทำเพจผมทำร้านผมทำมาจากใจผมก็อยาก ส่งใจอ่ะคือใจถึงใจคือถ้ามันไม่ดีผมไม่เชียร์นะมาดองอยู่ที่ร้านผมก็ดองไปเถอะผมไม่เชียร์เพราะว่ามันไม่ดี ไม่ดีเลยที่แบบว่ามันไม่โดนใจเราอ่ะคือมันไม่โดนใจผมผมไม่ทำแต่ตัวเนี้ยมันโดนโดนทุกอย่างคือขอบงานดี ขอบดีล้อดี ดุมโคตรดี มันจบแล้วสำหรับผมนะคือ แล้วก็ราคาราคาดีเนี่ยจบแล้วครับผมไม่ต้องการอะไร คือแค่เอามารีวิวให้ดูว่า มั่นใจได้ว่าลื่นจริงๆครับลื่นผีสิงอย่างล้อตัวนี้แน่นอนตัวที่จะมามาในวันที่สิบแปดนี้นะครับตอนนี้ยังเปิดรับ pre-order อยู่อีกหนึ่งวันนะคือที่แรกผมจะปิดวันที่สิบแต่ผมว่ามันเป็นวันอาทิตย์ แล้วก็เป็นงานจักรยานอาจจะไม่มีใครสนใจมากแต่เนี้ย เปิดวันสุดท้ายครับจะถึงเที่ยงคืนถึงอะไรนี้ก็คือประมาณนี้ครับวันสุดท้ายจริงๆ สองหมื่นห้าร้อย บาทนะครับมัดจำ pre-order สามพัน นะครับเดือนนี้มันมาวันที่สิบแปดมาสามสิบคู่ แล้วก็รวมส่งแต่ถ้าของมาแล้วอ่ะ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ไม่รวมส่งไม่รวมติดตั้งครับ อันนี้ผมบอกได้เลยเพราะว่ามันดีจริงมัน พิเศษสำหรับผมและพิเศษสำหรับคุณแน่นอน ไม่รู้นะดูรีวิวเอาแล้วกันผมไม่ได้ เชียร์หรือว่า อยากขายอยากได้เงินจากแวนเพจนะครับคืออยากได้อยากให้ของดีๆมากกว่าคือเนี่ยของดีจริงตัวเนี้ย AMP เนี่ย ดีจริงครับไอเรื่องความลื่นตรงนี้ไม่ต้องพิสูจน์ละเนี่ยไอไอไอความลื่นของล้ออย่างเงี้ยแต่นี่ครับ นี่ครับหามาเลยครับมาลองดูครับเนี่ย เหมือนโม่เสียเนี่ยครับ อ่าเดี๋ยวปิดท้ายปิดท้าย อันนี้ปิดท้ายนะครับ ปิดท้ายครับ หาโม่เลยครับโม่อะไรก็ได้ที่ว่าหมุนได้ขนาดนี้ครับเนี่ยหมุนถอยหลังแล้วได้ขนาดนี้เต็มที่ก็สองรอบแกะแกะแกะแค่นี้ครับแกะแกะแค่นี้ครับเนี่ยครับ ยังไงผมฝาก ฝากไว้ ผมฝากไว้ในใจนะคือใจถึงใจคือผมฝากไว้ในใจเลยว่า คนทำตั้งใจทำผมคนขาย และคนใช้ผมก็ตั้งใจ ที่จะ บอกกล่าวว่ามัน สุดยอดที่สุดที่ ที่ผมเคยทำล้อมานะ ในช่วงเวลาไม่กี่เนี่ยไม่กี่แบรนด์เนี่ยครับไม่กี่ปีเนี่ยผมแต่ว่าผมเห็นแบรนด์อื่นก็ก็ก็ทำมาดีครับแต่ว่าอันนี้มันดีจริง คือเราไม่ได้ดูถูกว่าแบรนด์นู้นแบรนด์นี้ไม่ดีแบรนด์นู้นไม่ดีครับแต่อันนี้มันดีดีกว่าดีจริงๆลองดูลองดูลองพิจารณาดูนะครับยังไงผมฝากด้วย